Hello. Hello, okay. We play together vocabulary together? Yes. Bye. Yes. Go. Okay. Um I speak Thai, you speak English, okay? Okay. Uh Mot N Uh No Ba Fish. Chan? งูหมาแมวยีราบยีราบลกูกย,ยีราบดนน จอ,อาอะไรอีกนะเดี๋ยวจะเพิ่ง่าเพิ่งบอกแม่แม่ลืมมาบางทีนะอเออใช่ปลาฉลาม baby Shark no ปลาฉลาม Shark ลูกปลาฉลาม baby Shark แม่ปลาฉลาม mommy Shark พ่อปลาฉลาม daddy Shark ปูปลาฉลามเร็วเร็วเควิกควิกควิกควิแก่้ากรพอช่อยาปลาฉลามแก่มาชอ g o o เอ้ ปาโลมาิาปาวานมองแม่อ้ออเวละก็เอ่อ uh, อะไรอีกนะอาร์มาโพลีร Yes so beautiful so beautiful okay and what else what else อ๋อผีเสือ้อผีเสือ้อเอาเบอร์ไฟ เอาไปยืนนู้นสิเอออะออะไรอีกนะอ้ออะไรอีกนะฮะเออเอาตุ๊กแกเออแกโกเกผลไม้นะผลไม้มั้งนะฟรุตโอเคไออ่องุนส้ม เอ่อ uh, orange นั่งลง sit down เ oh. อ <laughs> นั่งลง, <laughs> oh, ง aching, นั่งลงอ้านั่งลงพูดว่าไงนั่งลงลู sit down <tem party> among look at me คนสองเอาเร็ว look at me อําเอาๆน้องมีมัมมี โอ้ oh, ใช่เดี๋ยวก่อนมา close อ่าไฮโอเค we get body p a r t โอเคโอเคเอ่อหู yes ตา eye ปาก m o u ควิกๆนะผม h คิ้ว <Yeah. S 2> e y e b ร o w อนอจมูกอ๋อจมูกขอโทษแม่ขอโทษอะนเลอะ nose เอ่อแขนอองมือแ a นไหลท้อง Tummy ขา Leg เท้า เอ่อนิ้วมือแฮนด์เอ้ยฟิงเกอร์เอ่อแฮผมผมแฮหัวเอ่อจมูกแล้วก็อะไรอีกนะฮะ ปากเมาฟันฟันฟันที่เอ่อหูหูมาเอ่อยิ้มโอเคเอาไปเก็ตอะไรดีนะรถค่ะรถมาเจอไซเอ่อมอเตอร์ไซค์ รถดับเพลิงเออโอ้ยไฟฉุกเฉินนั่งดีๆโลมามองแม่รถจัก,กรยานยนต์เออมอเตอร์ไซค์รถพยาบาลอะเอ็มบูเล่อะนั่งดีๆเลยเอ่อแอมบช่วยด้วย รถไฟห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็ห้องห้องเข้าไปฉี่อ่ะแล้วก็แปรงฟัน แล้วก็ห่าบ้านบ้าน house <laughs> <A> house เอ่อ go to work ไปทำงาน go to work go แล้วก็ขวดขวดโลกเอ่อ uh, bottom นมมิลคโอ้เยก็อีลูกแชร์ตะเยยิ้มสมองห้คลดีใจ เสียใจแสดหัวล้อลาปิ่งกระโดดจัมปิ่งนั่งลงสิดาวสิทดาวสแตนด์อัอยืนขึ้นตอร์ี <laughs> ่ có lốm lông lốm oh oh clumsy I <laughs> <Khoa>, um <coughs> my hair is what clumsy too mm -hmm. uh and then what else oh yeah mon mon hello nice hello. and huh? okay and then sleepy sleepy เอ่อง่วงนอนนอนหลับเอ่อสลิปินกัสิดด้าวตำรวจ <Please. S 1> ตำรวจพอลิส <Please. S 1> คนไม่ดีแบกกัน <Bad guy. S 1> จับเข้าคุกเลยก็ทุกเจ้โอเคแล้วก็ <Please. S 1> หมอหมอดอกเตอร์ <Doctor. S 1> สาวว่ายน้ำ ส i ่มพูเกิดน้ำวออเแก้วน้ำคอบช้อน uh, ช้อนลช้อนขึ้นคอบสน้าอ่อสีแดงอ่อแว้กแค่ี่สีชมพู สีขาวอ่าไว้สีชมอ่อ uh, สีน้ำเงินดัวรูสีฟ้าอ่ารูสีส้อมออเวินสีเท่ากร้อสีดำแบะสีเหลือน้ำโอเค Um, Linh, Linh Bà chị À có nàng nghe à Mơ mẹ, ăn mơ mơ mẹ beautiful dress Wow <laughs> And sit down, sit down baby And um, Okay, good. I'm a mermaid. Yeah, wow, you're a pity, petty girl.